สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันศุกร์แบบนี้นะคะ อยู่กับปายและพี่เจี๊ยบในรายการอร่อยช่อง 5 ค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบพาคุณผู้ชมไปซอกแซกที่ไหนบ้าง
วันนี้นะครับพิเศษสุดนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งที่จะถึงนี้นะฮะเป็นเกี่ยวกับการกินเจแล้ว
เฮ้ย 24 กันยาถึง 2 ตุลานี่
ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะร้านเจร้านนี้นะครับถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนถ้าคุณกำลังมองหาร้านที่จะต้องทานเจอยู่แล้วก็ร้านที่จะแนะนำไม่ผิดหวังแน่นอน
งั้นเราไปกันเลยกันดีกว่า
ซอกแซกไปเจอกัน
เล่นเป็นเหรอ
ไม่เป็นถ้าเป็นก็กดไปแล้วสิ ช่วงอร่อยซอกแซก เอาละครับตอนนี้เจ๊ก็มาซอกแซกอยู่แถวซอยศรีเวียงเจริญกรุงเองครับคุณผู้ชมครับความพิเศษครับคุณผู้ชมครับเพราะร้านเจร้านนี้นะครับไม่ได้มีแต่เทศกาลเจอย่างเดียวนะครับเขามีขายเจทุกๆวันนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารเจนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับแหมเหมือนมากเลยไม่อยากพูดคำนี้ครับแต่เหมือนจริงๆครับแม้กระทั่งกลิ่นรสชาติและก็หน้าตาของอาหารนะฮะชื่อร้านของเขาก็คืออาหารเจเทียนซินครับเชิญครับโอ้เอาละฮะนี่ก็คือบรรยากาศคนเยอะมากสวัสดีครับพี่ขาวครับเปิดมากี่ปีครับพี่ขาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 22 ปี
คิดยังไงมาทำอาหารเจครับ
พอดีตัวเองทานเจค่ะก็เลยอยากให้คนอื่นได้ทานก็18-19
ทานมานานหรือยัง
ปี
นี่อย่าบอกนะครับว่าในร้านนี่คือเจหมดเลย
ใช่ค่ะเจทุกอย่างค่ะ
อันนี้คืออะไรนี่แผ่นนะ
อันนี้เป็นปลาเค็มเจค่ะ
ปลาเค็มเจ
ค่ะ
วัตถุดิบใช้อะไร
ใช้เป็นเห็ดแล้วก็ใช้สาหร่ายค่ะแล้วก็เป็นแป้งหมี่เกลือค่ะ
เห็นไหมฮะ ครับผมแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นปลาจืดเจค่ะแต่เป็นฟองเต้าหู้สด
อ๋อใช้ฟองเต้าหู้ทำนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเจเป็นสาหร่ายเป็นฟองเต้าหู้นะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วเป็นเห็ดค่ะ
อันนี้ครับกุ้งพันอ้อย
อันนี้เป็นน่องไก่เจค่ะ
อันนี้ทำมาจากอะไรจ๊ะ
ทำมาจากเห็ดนางฟ้าค่ะ
ครับเอาละฮะอันนี้ก็คือฝั่งแห้งๆกันละกันมาดูฝั่งน้ำๆนะครับ
ค่ะ แกงส้มดอกแคผักรวมค่ะอันนี้เป็นแกงเขียวหวานค่ะ
อันนี้น้ำยาขนมจีน
ค่ะขนมจีนน้ำยาเห็ดค่ะ
ข้นมาก
<laughs> อาหารทางร้านเราจะไม่ใช่เจแบบจืดๆนะคะก็จะมีรสชาตินะคะพริกแกงหรือรสเผ็ดเหมือนอาหารทั่วไป
ครับ อยากชิมนะฮะเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะจะจัดอะไรให้ตามใจเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเผ็ดสามรสค่ะ
เผ็ดสามรสนะฮะอันนี้อะไรอะครับ
ค่ะอันนี้เป็นยำปลาเค็มที่ร้าน จะขายดีคือตัวนี้ค่ะเป็นชูชีปลาเจ
เห็นบอกว่ามีเมนูประจำวันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นอาหารพิเศษคือขนมจีนน้ำยาค่ะ
แต่ละวัน โอ้โชคดี
แล้วจะมีทุกวันศุกร์อย่างวันจันทร์ก็จะเป็นกระเพาะปลาเจค่ะ
ครับผม
วันอังคารก็จะเป็นก๋วยจั๊บเจ
ครับผม
ค่ะวันพุธก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่ว่าเราจะใช้ห่อเป็นเส้นนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะแล้วก็วันพฤหัสก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
อือหือทานเจนี่จริงๆเขาทานกี่วันนะครับ
จริงๆก็เริ่มวันที่24นะคะ
ครับผมของเจี๊ยบเริ่มวันนี้เลยก็แล้วกัน
ค่ะค่ะ
เริ่มวันนี้แล้วก็หมดจบวันนี้แล้วครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอข้าวสวยด้วยจ้าพี่ขาว
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับมาเริ่มที่ไฮไลท์ประจำวันครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือน้ำยานะฮะน้ำยาขนมจีนนะครับเขาบอกว่าเอาเห็ดฟางนะมาบดนะครับแล้วก็มาปรุงรสด้วยเครื่องของน้ำยาแท้ๆเลยนะฮะโอ้โหข้นมากครับคุณผู้ชม รสชาติเข้มข้นมากก็คือน้ำยาทั่วไปยังไงอย่างนั้นเลยเผลอๆอร่อยกว่าด้วยชูชีปลาเจครับคุณผู้ชมครับ คือสัมผัสครั้งแรกนะครับพอเคี้ยวเข้าไปก็รู้เลยฮะเหมือนปลาทอดกรอบยังไงอย่างนั้นนะครับครับผมและไฮไลท์อย่างนะครับนี่ก็คือเอาเต้าหู้มาหมักกับเต้าหู้ยี้แล้วห่อด้วยสาหร่ายรสชาติก็คือเป็นยำปลาเค็มนะฮะ
精心打扮，上班开会，换个美。
รสชาติมันอร่อยมากมันไม่เหมือนปลาอินทรีที่เราทานกันนะฮะ มันมีความกลมกล่อมแล้วก็มันมีกลิ่นมันมีรสชาติอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยอ่ะมันกลิ่นของเต้าหู้ยี้อะ แต่เขามาหมักจนมาทำจนกลายเป็นกลิ่นปลาเค็มขึ้นมาได้ เก่งมากเอาละฮะตัดปัญหาไปสำหรับว่าคนคิดว่าอาหารเจต้องมีรสชาติจืดๆธรรมดาไม่มีอะไรลองมาที่ร้านนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนทุกเมนูผมกล้าการันตีเป็นไงละปลายของพี่สุดอยู่แล้ว <laughs> ขนาดเจยังสุด
Baby，快说你想不想我？承认吧，做什么都少。
เยี่ยมยอดนะฮะโอ้โหลูกค้าชาวต่างชาติก็มาด้วย
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับเอาชาวต่างชาติเขาก็ทานเจเหมือนกันเหรอฮะ
ค่ะทานเจค่ะ
เขารู้ไหมว่าเจ
รู้ค่ะ
รู้เลยใช่ไหมฮะปิดเปิดกี่โมงครับ
ค่ะ เปิด7 โมงเช้าปิด 3 โมงเย็นค่ะค่ะ
ถึง ขอบคุณมากครับพี่ขาวครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับช่วงหน้านะครับสำหรับคนที่จะไม่ทานเจนะครับทานอาหารชออยู่นะครับเรามีร้านมาแนะนำนะครับจะเป็นร้านอะไรรับรองถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะปลายรออยู่ลุยเลยครับ เข้าสู่ช่วงอร่อยจานเด็ดนะครับคุณผู้ชมครับกับรายการอร่อยช่อง 5 นะครับและวันนี้นะครับผมมั่นใจเหลือเกินน้องสาวคนสวยคนนี้ของผมนะครับจะพาคุณผู้ชมไปชิมของที่เด็ดและอร่อยมากที่สุด
มากที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านที่ชื่อเดียวกับเมนูค่ะคุณผู้ชมค่ะรับรองว่าเด็ดเป็นร้าน
ซึ่งคุณผู้ชมไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อนเพราะเป็นร้านที่ได้รับความนิยม เกี่ยวกับอร่อยนะฮะหัวปลีที่คุณพูดถึงนะฮะเป็นหัวปลีที่ยาวจาก
โอ้ ย ช่วงของน้องช่วงของน้องคุณผู้ชมอยากฟังน้อง
ก็เชียร์ไงกลัวน้องจะพูดไม่ได้
ไม่ต้องขนาดนี้ไม่ต้องขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อเขาเอาชื่อร้านมาทำเป็นอาหาร
พอค่ะเอาเป็นว่าไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปชมกัน
หัวปลีครับ ไม่ใช่หัวปีนะหัวปลี
ไปค่ะ
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น ทิพรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
พี่เจี๊ยบจ๋าบอกเลยว่าน้องไม่ทำให้พี่เจี๊ยบผิดหวังแน่นอน เพราะร้านที่น้องพามาเนี่ยนะคะ 20 กว่าปีแล้วค่ะที่เปิดมานะคะ เขาชื่อร้านว่าหัวปรี ร้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นร้านสไตล์ homemade ค่ะ น้ำพริกโขลกเองกับมือนะคะ ทุกอย่างทำเองเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ ร้านเนี่ยนะคะเปิด 11 โมง ตอนนี้ 4 โมงกว่าๆน่าจะยังเปิดอยู่ เขาไปดูกันดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหน เมนูเด็ดจะเป็นอะไรหัวปลีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปาย
โอ้โห
ค่ะค่ะ
นี่นะคะเป็นป้าต่อยค่ะ เป็นแม่ครัวที่อยู่ที่ร้านหัวปรีป้าต่อยจ๋า
ค่ะ
ร้านหัวปรีขายอาหารประเภทไหนคะ
เหมือนว่าเรามีอาหารไทยทุกอย่างทุกชนิด
อยากรู้ว่าจานเด็ดของร้านหัวปรีคืออะไร
ค่ะ ทอดมันหัวปีค่ะเป็นอาหารจานเด็ดค่ะ
ทอดมันหัวปรีป้าต่อยเราไปดูวิธีทำกัน
ค่ะ
แล้วไปชิมกันดีกว่านะคะป้าต่อยค่ะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
หั่นเลยหั่นเลย
ลอกเปลือก
อ๋อ อันนี้มันมีใยๆด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้คือเหมือน
คล้ายๆข้าว
เขาเรียกนมมันนะคะที่จะเป็นลูกกล้วยนะคะค่ะ
นมมันของข้าวโพดใช่ไหมคล้ายๆนี้ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ ออกให้มันเหลือขาวอย่างนี้เลยเพราะไม่งั้นมันเหนียวค่ะไอ้ข้างนอกเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ตรงสีแดงๆไม่อร่อยว่างั้น
จ้าจ้า
อ่ะ
ไว้
นี่นะคะเป็นวิธีการในการทำหัวปรี
ค่ะ ปาดทำค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปาดเอาตรงแกนกลางมันออกเพราะมันจะทำให้ฝาด
ก็ต้องเอาแต่อ่อนๆใช่ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วเราก็จะ เคาะมันออกค่ะ
อ๋อเคาะตรงส่วนที่เป็นคล้ายๆเป็นลูกกล้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออก
ค่ะ
ให้เหลือแต่หัวปลีล้วนๆ
ค่ะให้เด็ด เราก็จะมาหั่นแล้วหั่นแบบสับหยาบนะคะหั่นก่อน
หั่นก่อน สับหยาบ
สับหยาบค่ะไม่ต้องให้ละเอียด
มา
โอเค
แช่ไว้แช่ทิ้งไว้อ่ะหัวปลีเนี่ยพอหั่นเสร็จแล้วนำมาแช่น้ำมะนาวที่เราเตรียมเอาไว้จะไม่ดำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
พอออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราจะส่งขึ้นมา
อันนี้นะคะเป็นหัวปลีหลังจากแช่แล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มปรุงค่ะปรุงเครื่อง
หัวปลี ใช้อะไรบ้างคะ
ทอดมัน เริ่มต้นนะเราก็จะใส่พริกแกงก่อนเอาน้ำปลามาเติมสักหน่อยค่ะ
น้ำปลานี่ค่ะ
อีกสักหน่อยค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ
กลิ่นหอมน้ำปลาขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะมันหอม ค่ะมันจะหอม
เพราะว่าน้ำปลาของเราทิพรสเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ค่ะ ตาทิพรสค่ะ
ต่อไป
เสร็จแล้วเราก็จะใส่แล้วแต่นะคะเอาใส่หมูหรือจะใส่เป็นเนื้อกุ้งเนื้อไก่แล้วแต่จะทาน
ใส่ แล้วแต่ความชอบแต่สำหรับร้านหัวปลีเนี่ยเป็นเนื้อหมู
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็จะใส่
และนี่เป็นแป้งอะไรอะคะ
ค่ะใส่ แป้งสาลีนะคะใส่ไข่ไก่นะคะ
ใส่ไข่ ไก่หนึ่งฟองนะคะ
เทลงไปเลยมันติดกันเป็นก้อน
เพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อนแล้วหลังจากนั้นก็คลุกแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ คน จ้ะคลุกเข้าไปคลุกเข้ากันสักพักหนึ่งก็นี่แหละค่ะใส่ให้มันหอม
ใส่นี่ ใบมะกรูด
ค่ะ ใส่ลงโรยลงไปค่ะ
โรยเยอะเลยอ่ะได้แล้ว
ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการทอด
การทอดค่ะ
เอาเลยค่ะเราไม่ต้องใส่เยอะให้มันพอดีๆพอคำๆนะครับ
ให้เป็นพอดีคำใช่ไหม
มันจะได้สุกทั่วกันค่ะ
Maybe I'm just crazy. Maybe I'm a
ได้มาแล้วค่ะนี่ค่ะทอดมันหัวปลีนะคะอร่อยจานเด็ดของร้านหัวปลี นี่ค่ะทอดมันหัวปลีนะคะ นี่รวมถึงอันนี้น้ำจิ้มไป เอ๊ะน้ำจิ้มที่นี่จะไม่เหนียวเหนียว
ค่ะน้ำจิ้มอันนี้เราก็คือเราทำเองผสมเองค่ะปรุงเองหมดเลยค่ะ
ทำเองผสมเองหมดเลยใช่ไหมคะ พริกแกงนะคะมีความเผ็ดถึงเครื่องค่ะรสชาติเค็มกำลังดีแล้วก็ตัวหมูเนี่ยนุ่มมากนะคะหัวปลีก็นุ่มมากๆเลยเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆทอดมันหัวปลีนะคะยกให้เป็นอร่อยจานเด็ดของช่วงปลายไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครดูรายการเราอยู่นะคะอยากมาที่ร้านหัวปลีนะคะร้านอยู่ไม่ไกลเลยค่ะวิภาวดีซอย 22 นะคะเข้ามานะคะเจอแม่ครัวคนนี้ค่ะป้าต่อยนะคะทุกเมนูทำด้วยใจโขลกด้วยมือค่ะยังไงวันนี้นะคะขอบคุณป้าต่อยมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะพี่เจี๊ยบจานเด็ดของน้องเด็ดจริงๆใช่ไหมล่ะเมนูนี้ได้ทำได้สนุกได้คุยกับป้าต่อยน่ารักน่ารักแบบนี้แหมคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเนี่ยนะคะพี่เจี๊ยบต้องมีร้านเด็ดๆพาไปคุณผู้ชมไปอีกแน่ๆเลยพักสักครู่ค่ะ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับในช่วงอร่อยชวนชิมครับผม
ไปพาไปไหนอะวันนี้
วันนี้ขอแนะนำนะฮะสำหรับคนไทยคออาหารไทยชอบบรรยากาศแบบไทย
ร้านที่จะพาไปชื่อร้านอะไรบอกก่อนได้ไหมคะ
ๆเมธาวลัยสอนแดงนะครับ
พ่อแม่เราต้องรู้จักเนี่ยหรอ
พ่อแม่รู้จักทุกคนนะครับเพราะว่าอาหารที่นี่เขาอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะแม่ครัวนะฮะน้ำพริกนี่เขาโขลกเองนะครับผมโขลกอยู่หลังร้านเลยโขลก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 แล้วก็นำมาเสิร์ฟแบบนี้
ร้านไหนเขาก็โขกเองแหม
ไม่บางคนเขาไปซื้อน้ำพริกสำเร็จรูปมาแต่เขาจะมีสูตรเฉพาะและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากชาวต่างชาติที่มากินนะครับก็ยังมีชาวต่างจังหวัดอย่างเราด้วย
อ๋อ
ไปชิมกันนะ
แค่ฟังชื่อก็น่ากินแล้วอ่ะ
เมธาวลัยสอนแดงนะครับ
เอาเป็นว่าเราสองคนไม่เคยมาเป็นร้านที่ใหม่สำหรับเราสองคนแต่เก่าสำหรับรุ่นพ่อรุ่นแม่จะเด็ดแค่ไหนตามเรามาค่ะ
เดี๋ยวไปลุยดีกว่า จ้ะ 50 ปีอ่ะ เชิญนะครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say.
เชิญครับ เชิญครับคุณหนูครับ
โอ้โห
นะฮะเป็นไงฮะบรรยากาศร้านโดยรวมนะครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับนะฮะ
ครับผม ครับ
ที่นี่เปิดมานานแค่ไหนละคะ
ตั้งแต่ปี 2500 นะครับผมครับครับผมฮะ
อ๋อก็57 ปี
อาหารรวม57 ปีครับผม
57 เห็นไหมบอกแล้วว่า
ก็รุ่นคุณพ่อเจี๊ยบพอดีนั่นแหละ
อ่าฮะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่เราใครๆก็ต้องรู้จัก
พ่อเจี๊ยบจะเกิดไม่ทันเลยใช่
พ่อพี่เจมเกิดไม่ทันเหรอพี่เจมอายุเท่าไหร่
ใช่ พ่อพี่18
อ๋อโอเคโอเคเด็กว่างั้นเด็กร้านตกแต่งสไตล์ไหนคะ
นะฮะ 57ปี
ก็เป็นสไตล์ยุโรป แล้วก็ผสมสไตล์ไทยเรานี่ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะ Hello sir yeah โอเคโอเค my friend จากเ
ไปทักเพื่อนก่อนไป
ดี๋ยวค่อยคุย
เดี๋ยวหนูกินคนเดียว
โอเค I cancel you
ไอแกเส้นอยู่โอเคโอเค
excuse me
โอเค อร่อยช่อง5ปายกับพี่เจี๊ยบมาวันนี้มีอะไรให้
ครับ
me
ปายกับพี่เจี๊ยบได้ชิมไหมคะ
เดี๋ยวเชิญที่โต๊ะเลยครับผมครับผมเชิญไป
I talk
ได้เลยค่ะพี่ธวัฒน์ทางนู้นใช่ไหมคะ
ที่โต๊ะเลยครับผม ครับเชิญเลยครับ
Okay yeah
ไปเลยค่ะพี่ธวัฒน์
I want food Thai food Thai number one good my friend my friend my friend หายโอเค I'm sorry bye
I stay out too late. Got nothing.
อาหารที่แนะนำวันนี้นะครับผมมีไก่หอม
คุยด้วยดิแป๊บนึง
เอ้าก็นึกว่าทักเพื่อน
เพื่อนบ้าอะไรคุยกับหมาหน้าร้าน
โอ้ยหมาเป็นฝรั่งเลยทีนี้
เออก็หมาฝรั่งไง I cancel หมาก่อน I confirm พูดไทยบอกมันอย่างนี้
นี่ตอนนี้เนี่ยพี่นวัดกำลังจะแนะนำเมนูให้เราดูสิน่าทานมากมีอะไรบ้าง
ครับอุ้ยไทย
อย่างแรกก็เป็นไก่ห่อใบเตยและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผัดมะเขือยาวโหระพาหมูสับ
อ่ะต่อไปค่ะ
ครับ จะเป็นต้มยำเนื้อปลาเก๋าโหระพาน้ำใสเราเอาเฉพาะของน้ำซุปของน้ำต้มยำตัวนั้นนะ
เอาเฉพาะกลิ่นเข้ามา
ใช่แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปจะได้
ไม่ต้องมาเขี่ยทิ้ง
เพิ่มความหอมเพิ่มความ
กลิ่นหอม
ในจานโอเค
หอม
ครับผม
ก็สามารถทานได้
ต่อมา
ต่อมาเป็นแกงส้มปักใต้หรือแกงเหลืองไหลบัวเนื้อปลาและเมนูถัดไปก็จะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายปลากรายที่นี่ปลากรายแท้
อือฮึ
แล้วเราทำเองสุดท้ายจะเป็นผัดพริกขิงปลาดุกฟู
เอาแล้วฮะวันนี้เราจะได้ชิมอาหารไทยๆแบบบรรยากาศไทยๆแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ธวัฒน์ครับ
ครับผมครับด้วยความยินดีครับพี่
นะฮะ
ดังนั้นผมขออนุญาต รับแขกนะครับผมเ
ขอบคุณค่
โอ้ยเกรงใจ
ตรียมตัวไปรับแขกก่
ะ
ครับทานด้วยกันดีกว่าคนไทย
อน
โอ้โห
โธ่ ทานด้วยกันด้วยครับ
ตามสบายเลยครับตามสบายผมเรียบร้อยแล้วผมเรียบร้อยแล้ว
ไม่
อ๋อ
ผมอยู่ที่นี่มา20
เอาฮะ
กว่าปีแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจ
ตามสบายเลยครับผมเชิญทั้งสองท่านเลยครับ
แล้วแต่
ไปตามไปพี่ไป
เดี๋ยวขออนุญาตละ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ตรงนี้ไกล <laughs> โถไกลเลย
ไอ้ยะ เขาเอาข้าวมาเสิร์ฟเราเจี๊ยบ
โอ้โหครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อายุวันโนสุขัง <laughs> เหมือนใส่บาตรพระฮะ
ไม่ใช่น้องอยากทานอันเนี้ย
ก็ตักเองสิครับ ไม่ยากเลย
จะชวนชิมด้วยกัน
อ๋อกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร
ขออนุญาตนะคะคือถึงแม้จะมีข้าวแล้วแต่ว่าเขาเสิร์ฟมาคู่กับขนมจีน
ครับ
เลยอยากรู้ว่ามันจะเด็ดขนาดไหนถ้าทานคู่กับขนมจีน จืดสนิทค่ะคุณผู้ชม
เข้มข้นหอมเครื่องแกง
แล้วทำไมหนูไม่ราดแกงเขียวหวาน
ทานคู่กัน
นี่ไง รู้สึกเหมือนขัดทุนไงไม่รู้คุณผู้ชมไม่ได้ค่ะ
พริกกรุบกรอบมาก
รสชาติไม่เผ็ดค่ะ ไม่หวาน
แกงเขียวหวานนี่จะออกกลมกล่อมครับคุณผู้ชม
กลมกล่อมมากค่ะแล้วตัวปลากายมันมีความเหนียวอีกอันนึงนะคะที่เป็นเมนูเด็ดของที่นี่เนี่ยคือนี่เลยค่ะผัดมะเขือยาวโหระพาหมูสับค่ะคุณผู้ชม
นะฮะ และสิ่งที่ได้ก็คือกลิ่นของใบโหระพานะ
ใบโหระพาเนี่ยหอมมากมีความเค็มนะคะแล้วก็มีความหอมของใบโหระพากับพริกมะเขือยาวนุ่มมากๆอันนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
ไก่ห่อใบเตยค่ะ คือไก่นุ่มมากค่ะเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมีความกรุบกรอบ
เด็ดมากมาหมดหรือยัง
ต่อไปอันนี้ดีกว่าต้มยำ
นะฮะที่เขาบอกว่าใส่เฉพาะกลิ่นอย่างเดียวนะฮะ
And on your feet, let's show.
เปรี้ยวจัดจ้านแบบไทยจริงๆเนื้อปลาเก๋านุ่มมาก
เอ้ย
โอเคยัง
ปลาเก๋าน้ำลึกแน่ๆดูหนังหนามากอ่ะลงใต้กันไหม
ลงใต้กันดีกว่า
ไปแล่งใต้กันดิวฟ้า
แกงไหลบัวนะคะขอ
แกงได้บัวนี้
ไหลบัว
ได้บัวนี้ก้อยจังหู ซี่ช่วยซี่ช่วยซี่ช่วยยังแหลงนี้
พูดอะไร แกงส้มนี้เปรี้ยวแบบเด็ดมากคืออร่อยมาก
หอมขมิ้นหอมขมิ้นอย่างแรงนี้เมื่อแตกซิก
หอมครับ แล้วตัวไหลบัวเนี่ยนะคะคือเหมือนกับ
อุ้ยลอยลอย
กรอบมากเลยอ่ะกรอบมาก
กรอบกรอบ กรอบอย่างแรง
ไรอย่างแรง
ลอยอย่างแรง
ลำขนาดเนาะ
รับลำน้ำภาคเหนือ
เอาหรอ
อู้คำเมืองกะมาเลยนี่กะ
ผัดพริกขิงปลาดุกฟู
นี่ลำจะเบยจะเบย
อะไรพูดอะไรภาษาอะไรจะเบยจะเบยคืออะไร
ลำมากๆอร่อยมากๆลำจะเบยจะเบย
They don't want you inside my
กรอบมากๆเครื่องพริกแกงเข้าถึงเนื้อทุกคำทานกับไข่แดงเพิ่มความมันคือร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านที่เราสองคนเนี่ยมากินครั้งแรกแต่ว่าเข้าใจเลยว่าทำไมร้านถึงอยู่ได้ยงคงกระพันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราเพราะว่า
50 ปีแล้ว
อาหารเนี่ยอร่อยทุกอย่างและคงความอร่อยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนเราได้มีโอกาสได้มาชิมวันนี้เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาจะพาไปดูเมนูนี้ค่ะผัดมะเขือยาวโหระพาใส่หมูสับนะคะ
ใช่ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูในครัวครับ เขาบอกว่ามะเขือยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไม่ดีมันก็จะออกสีดำๆใช่ไหมฮะ
ใช่
เรามีเคล็ดลับยังไงครับพี่ลูกจันทร์
ต้องทอดก่อนค่ะ
มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มได้เลย
ทอดให้สุก
ทอดดูจากให้มันสุกธรรมดาพอใช่ไหม
จ้ะใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อไป เอาละฮะ
เทียม
กระเทียมสับเป็นชิ้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็ใส่หมู
เป็นหมูสับนะครับลงไป
ค่ะ สับพอหมูสุกแล้วก็ใส่พริก
นะฮะใส่พริกก่อนเลยเหรอ
จ้าใส่
เต้าเจี้ยวนะครับ
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ ตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์นะครับปรุงรสนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์
จ้า ซอสหอยนางรม นิดหน่อย ก็
ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์นะฮะโอ้โหใช้หมดเลยเนาะ
ซอสปรุงรส จ้า นิดหน่อยใส่ มะเขือยาวลงไปเลย ใส่ใบผักสุดท้าย
นี่สุดท้ายเลยใบโหระพานะครับ
เปิดไฟ
เรียบร้อยเลย
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่
ค่ะผัดมะเขือยาวโหระพาหมูสับค่ะ
หมูสับนะฮะสูตรเด็ดนะครับอาหารไทยง่ายๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆเหมือนกันวันนี้คุณผู้ชมรู้แล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่ลูกจันทร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปหาน้องปายกันนะครับ และผมก็ไม่บอกสูตรเขาหรอกเก็บไว้คนเดียว ถ้าเกิดคุณอยากจะทานอาหารไทยเลิศรสหรือว่าเป็น original ที่เป็นอาไทยแท้ๆแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับร้านอาหาร
เมธาวลัยสอนแดงนั่นเองค่ะร้านเนี่ยนะคะอยู่ตรงราชดำเนินนะคะฝั่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหาง่ายมากๆเจอสี่แยกไฟแดงปุ๊บเลี้ยวโค้งมานิดเดียวเท่านั้นเองก็จะเจอร้านเมธาวลัยสอนแดงเปิดมา 57 ปีแล้วนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์มอบให้ใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ครับผม ครับผม อยู่ตรงหัวมุม ครับ ถูกต้องฮะนั่นก็คือซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ
หมดเวลาลงแล้ว 4:30 เร็วเหลือเกิน
ครับผมนี่นะครับเวลาของความอร่อย
ความสุขใช
ก็มีจำกัดแค่นี้แต่คุณผู้ชมก็ยังสามารถออกมาทันนะฮะตอนนี้นะ
่ ใช่ค่ะมาดูรายการเราปุ๊บเฮ้ยวันนี้พาครอบครัวมากินที่นี่ดีกว่ารับรองไม่ผิดหวังวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะเจอกับเราใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าวันนี้สวัสดี
4:30
4:30 เท่านั้นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ